ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skill ของ Miles Morales นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Marvelous Playground หรือ Marvelian Playground นั่นเองอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเล่น map นี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง link map ไว้ใต้คลิปนะครับนะ ก็แต่เราไปดู skill ของตัวละคร Miles Morales กันเลย ก็ skill แรกนะครับนะจะเป็นการยิงใยแบบนี้นะครับนะ ต่อมา skill ที่ 2 คือการโหนใยพร้อมกระเตะแบบนี้นะครับ ต่อมา skill ที่ 3 ถ้าเกิดมีคนโจมตีเราก็จะขึ้น cutscene แบบนี้เป็นการปล่อยลำแสงไฟฟ้าออกมานะครับ และ skill ที่ 4 จะเป็นการล่องหนแล้วก็เตะแบบนี้นะครับนะ ต่อมา skill E จะเป็นการใช้ Spider Sense นะครับ ซึ่งถ้าเกิดศัตรูตีเรานะครับ เราจะหลบได้ทุกครั้งนั่นเอง ต่อมานะครับ skill สุดท้ายเป็น skill ปิดฉากนั่นเองนะครับนะ ซึ่งก็จะเป็น cutscene แบบนี้เลยนะครับ จะเป็นการต่อยแบบนี้แล้วก็การใช้ใยแล้วก็ปล่อยพลังไฟฟ้าอย่างนี้ออกมานะครับนะ ก็รีวิวของ skill Miles Morales ก็มีเท่านี้นะครับนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย ลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ